ขอเชิญเลยนะครับเครื่องใช้ภายในบ้านในครัวเรือนอายุทางนี้ครับ
คันนี้ก็หลงมาจากไหนอีกไม่รู้ครับนี่ โอ้คันที่ผมเห็นน่ะ
คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา ไม่ว่าจะเป็นถ้วยจาน
มาอีกแล้วครับ
ชามทัพพีคดข้าว
นี่ครับ เอาขอเสียงเพลงหน่อยครับนี่
เวลาผัดเวลาทอดเอามือลงไปค้นเอาคือขนมเส้นมันเฮ็ดบ่ได้เด้เนาะอีแม่ <laughs> ใส่ตะหลิวขวดเคาะดังเป้งเป้งมันจังสิแซ่บเอามาเลือกเอาครับตะหลิวมีหลายขนาดมาเลือกเอาอีแม่เลือกเอาครับเลือกเอาครับ
เอาบอกมาเอานี่แล้วเลยไปไหนไม่รู้ครับ เอา ระวังเมียดุโอ้ดูรถครับโอ้สุดยอดเลย
<laughs> ขอเชิญพี่น้อง
ผมไม่เคยได้เห็นนะครับเขียนระวังเมียดุ
สินค้าเฮาผลิตจากโรงงานโดยตรง <laughs> หยิบซ่อนขึ้นมาใส่พกใส่ห่อให้ยายแล้วในหันซื้อไปไว้ใส่กับข้าวกับปลาทนทานคือหยังนี่ตัวซัวสิห้างซัวสิเพ่ขอเชิญเลยนะครับเลือกดูกันได้ขันอาบน้ำ10ขันด้ามจับ 10 ผ้าเช็ดมือ 10ขอเชิญที่หน่วยบริการของเราเลยนะครับ
ได้ยินแต่อย่างอื่นระวังหมาดุนะ อ๋อนี่ครับ อ๋อ ผคลครับ ผคล เอ๊ะ ไปไหนก็เห็นนะครับไม่รู้รับซื้อของโจรหรือรับซื้อของเก่าไม่รู้เนี่ย
หมวกอาบน้ำเชิญทางนี้ครับ <laughs> หมวกอาบคือคนอาบก็เดียวนี่หมวกใส่อาบน้ำ10 บาทว่าจังสั้นแน่ <laughs> เบ้าจังใดกับบ่แล้วเนาะ
จีแบดเอา อ๋อ นี่ครับ
นี่เวลาไปนอนให้นอนหน้ายุงมันได้ก็เสือเสด็จเพิ่นว่า
เอามาเอาเลยครับนี่ครับกองขวดเกิดนี่ครับมีหลายอย่างนะครับโอ้
กลางมุ้งก็บ่แล้วมุ้งมันขาดได้ออกมานอนทางนอกอยู่
สปอนเซอร์ลีโอ
<laughs> มุ้งมันขาดให้ยุงมันนอนสาทางในผัดว่า <laughs> เอาหาซื้อเอายากันยุงครับ
สาง น้ำสไปซ์ กาแฟ โอ้
กันยุงกัดดูดเลือดเฮาสดๆเด่นเด้
หลายอย่างใช่ปะ นี่ครับมียันยาหมองนะ
ย่านยุงก็ต้องชุดยากันยุงก็ต้องซื้อกล่องไปไว้ใส่ยากันยุงครับ
ครับ มองครับมอง มีหมดเอ้ารถยังไปอีก
ยุงมันเห็นแต่กล่องยากันยุงซื่อๆบ่มีขดจุดอยู่ทางในมันก็หนีแล้ว
ไข่ร้อนมาต่อย มาได้ลงก็แค่ติดผิว
<laughs> เอาหยิบเอาเลือกเอาครับคุณนาครับ
นี่ครับเสียงฟ้าร้องครับ
<laughs> สายยางรัดของหันกระ10 บาท
นี่ครับ
ล่องยืดล่องดึงออกเปิ้งแน่อย่าดึงแห้งไหลมันสิดีตาละ
อ๋อรถไถมาพอดีครับมาไถสวนนะครับนี่
ทนทานคือหยังนั่นตัวดึงเบิ้งยืดเบิ้งเอาดึงออกไปไกลๆนะมันสิดีตาเข้าไปแด้
อ๋อมาไถสวนหรือมาไถรถคันนี้ออกไปรู้ เอา
แก้วก้งแก้วเป๊กเราเนี่ยกระ10 บาท
มาแล้วครับเดี่ยวฮอลนงนะครับนี่
ไขควงวัดไฟนี่ก็ 10 บาท
รถไถเดี่ยวฮอลนงนะครับ
ตั้งสั้นแล้วเบ้าเรื่องเป๊กเรื่องโก้งเข่าซ่องสีเมาย่างบ่เทียงสันตัวสำหรับช่างเรามีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือครบทุกอย่างอ้าวขอเชิญแวะมาทางนี้ครับโอกาสดีมาถึงแล้ว
นี่ครับไปแล้วครับ เอา
ชุดซ่อมนาฬิกา 10กุญแจหกเหลี่ยมนี่ก็10ปลั๊กสามตาแบบมีขานี่ก็10
พ่อค้ารถไถซื้อไหมครับ โลเท่าไหร่
บาทมีฮอดตาฮอดขาปานนี่ก็ยังขาย10 บาทอยู่เนาะพี่น้อง
<laughs> ใครบอรถไถอ่ะ อ๋อนี่ ลักรถไถเมียมาขายนะครับนี่
มีฮอดตัวผู้ตัวแม่สันเดปลักซุ่มมูนี่ปลอกคอหมาปลอกคอแมวปลอกคอสุนัขนี่
<laughs> อ๋อพ่อค้าบอกไม่ซื้อรถไถนะครับ
หมาบ้านเฮามันมีหลายรุ่นหลายพันธุ์สละครับมาเลือกเบิ่งเด้อ
บอกไม่มีทะเบียนนะครับโดน
ซุมมันหูมันเสื่องขนาดใดมาเลือกเอาปลอกคอไปห้อยเอาไว้สละคีรับ
เส ยค่าสารไปหลายรอบแล้วครับ
มาเลือกเบิ่งขนาดใดครับน้อยใหญ่มีเบิดนั่นแหละครับหมาก็มีหลายโตโตใหญ่ๆโตพอดับพอดีนี่ก็มีเอาเลือกเอาครับ
นี่ครับ สังกะสงสังกะซี่เอา นะ ไม่อยู่เลย เอาเลยแกเอา
ย่าไปแทกใส่ข้อเจ้าของได้ละหัน
ขายหมดเลยเด้อ
<laughs> เอา มาเลือกเอาครับเห็นว่าเป็นเจ้าของหมาก็ได้
เดี๋ยวจะไปซื้อคอนโดอยู่กรุงเทพแล้วครับ
<laughs> เอาเลือกเอาเบิ้งเอาครับเอาพอดำพอดีนั่นละปอกข้อหมาปอกข้อแมว <laughs> บุยบุยบุยเบ้าไปทั่วที่ทั่วแดนซื้อปอกข้อหมาสิไปแทกใส่ข้อเจ้าของจังได้
ตรงนี้มันที่มันดินดีหน่อยนะครับมันแข็งแรงทนทานครับแต่ ไม่เอาแล้วครับ
<laughs> เอา
ไปซื้อคอนโดอยู่ที่กรุงเทพครับ
ทานไฟสายทานรีโมทนี่ก็10ยาล่างเล็บนั่นก็10 บาทยาทาเล็บ 10 ยางหัดผมนี่ก็10น้ำมันบกกอก10บ่แมนท่าแล้วเจ็บหัวอยู่เบิดมือเบิดเว้นเด้
ไม่กลัวตึกถล่ม ไปเดี๋ยวละ ให้
<laughs> กระเป๋าเงิน 10
พ่อค้าบอกไม่รับซื้อของใหม่นะครับ ขายทองให้บาท 15,000 ก็ไม่เอานะครับ
แมลงนี่สามกล่อง 10
<laughs> ทองแท้ก็ไม่เอานะครับ
ขวดใส่ซอสนั่นกะ 10 สก๊อต
นั่นๆๆๆ ช่างเหลี่ยมนะ เอาบ่
กะ 10 กบเหลาดินสอ <laughs> กบหรือคนก็เหลาดินสอ
เอ้า คนนี่ ขายเดี๋ยว 2,000 ปลายเด้อ
<laughs> ซื้อกบไปไว้เหลาดินสอ อันกบ